สีห้องพื้น
โอ้ <laughs> ที่ว่าย่านบ่พอสุดท้ายเหลือ วางได้มีดอีโต้
คือบ่ได้โอเค
ฮะ ภายในแล้วแล้วมีแต่รออีกลำหนึ่งบ่น้องแหละ
โดย
มันแห้งจักหน่อยเนาะ
โดย
โอ้มามื้ออื่นนี่
ถือว่าเก็บงาน
เก็บเลย
เก็บสี
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้อันนี้
สีหยังนี่แม่บุญ
สีฟ้าเทา
ปลาเทา
แม่นลอง
ยาวๆเลย
เออ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อเนาะเพราะว่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวบุญมาคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาอีกรอบนี้พี่น้องมาเบิ่งทางทีมงานน้องๆเพิ่นน้องแหล่กับยังบ่อีกชื่อเพิ่นเนาะสะบุญจำบ่ได้พี่น้องเอ้ยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าว่าทางน้องเพิ่นทาสีอันด้านในแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พากันลงสีจริงบ่บัดนี้พี่น้องเนาะตอนนั้นเพิ่นทาสีห้องพื้นอยู่ทางน้องแหล่ว่าโอ้ยย่านบ่พอเด้แม่บุญเอ้ยว่าซั่นเนาะตอนนี้ก็คือสิพอพี่น้องพุ่นแหละสิพาไปเบิ่งความคืบหน้าว่า ทางน้องๆเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะสาวบุญก็กลับมาจากเรือนน้องไอเดียพี่น้องเอ้ยก็สิพาเข้าไปเบิ่งทางน้องแหล่เนาะทาสีภายใน หรือว่าจักสิแม่นทาสีภายในจักสิแม่นทาสีห้องพื้นพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งน้ำกันว่าฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วเนาะกะถ้าว่าคลิปนี้สาวบุญเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะนี่แหละพี่น้องเปิดทาสีห้องพื้นเนาะแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสาวบุญกะสิพาพี่พาน้องเลาะเลาะเบิ่งรอบรอบเบิ่งซะก่อนพี่น้องโอ้และโอ้เรียบร้อยแล้วแหละสิพาเข้าไปทางในกันเลยพี่น้องบ่แม่นเพิ่นทาสีอันภายในแล้วบ่บัดนี้ห้องพื้นคือสิแล้วแหละเนาะนี่เด้พี่น้อง <laughs> สองคนนะเพิ่นเฮ็ดอยู่พี่ทาสีภายในแล้วบัดนี้ สีครีมอ่อนพี่น้องเอ้ยสบู่เอามาเนาะแต่อันนี้ยังบ่ทันได้แห้งมันก็สิยังบ่ทันนั่นปานใดโอ้โอ้ ทางน้องเพิ่นกำลังพากันทาอยู่พี่ในห้อง ทาแล้วแล้วอันนี้ ยังอีกขั้นตอนหนึ่งลำหนึ่งเนาะ โอ้สีครีมอ่อนพี่น้องเอ้ยสบุญเลือกมาเนาะคุยกันกับทางแม่หนูคำสอนเพิ่นว่าเอาสีหยังเด้เนาะว่าแม่เพิ่นว่า มักสีใดว่าซั่น <laughs> สบุญก็เลยเลือกเอาเป็นสีครีมอ่อนมา มันเข้ากันอยู่ดอกพี่น้องอันกระเบื้องนี่เป็นสีชมพูเนาะ กะมันสิออกหวานเดียวจักหน่อยแต่กะอยู่ที่คนเฮาพี่น้องถ้าทำความสะอาดได้กะบ่เปื้อนเนาะเฮือนซานก็ได้ นี่สีนี่สิออกสีครีมอ่อน <laughs> สบายดีเด้
สบายดี
อ เออลุยแหละเนาะ
เลย
รอบแรกวะนี่
แม่น
เออ
รอบแรก
เออยังบ่ทันได้
รอมันแห้งก่อน
เรียบร้อยแล้วรอบแรกนี่
โอ้ย
พี่ เด้อ เบิ่งสีเพิ่นก่อนพอบ่สีภายในเฮา
พอ พอ มีเวลาอยู่
สองถังเนาะเบิดถังหนึ่งแล้วบ่อ้าย
ยังอยู่ทาง
เออตัวนี้ถังที่สองวะนี่
แม่น ตัวนี้
พอบ่อันนี้ได้ซะ
ที่ห้องพื้นเนาะเรือนี่
โอ้ <laughs> ที่ว่าย่านบ่พอ
แม่น
สุดท้ายเหลือ
เหลือ
<laughs> เอ้ยเนาะ สีภายในเฮานี่เอาน้องแหล่สบายดีเด้
โดยสบายดี
อย่านสีอันห้องพื้นบ่พอสุดท้ายเหลือบ่ <laughs> หลายเติบบ่
พอดีเลย
หืม
สีของเพื่อนพอดีเลย
พอดีเลยว่ายังสิเอาไปล้ำอีกบ่
โดย เหลือได้เดียวพอดีท่าวางนี่ก็พอดีเลย
เอ อ โดยนี่บอนตู้เย็นนี่เด้เนาะ
เหลือวางตู้เย็นได้หนึ่ง โดย
ยังบ่ทันได้ย้ายตู้เย็นออก
ถือว่าผู้คิดมานี่ก็เสียบขาด
เป๊ะเลยเนาะ
เป๊ะเลย
<laughs> สั่นเพิ่นก็บ่เป็นสร้างเลยน้องแหละ
บ่เหลือบ่
เออเป๊ะเลยแบบบ่ให้เสียเงินเลยนะให้
เกินเลย โดย
เป๊ะๆเลย สีอันภายในนี่ก็จักว่าเป๊ะคือกันบ่จักเนาะ
เดี๋ยวน่าเป๊ะอยู่
มันสิเป๊ะ
เลย
สำเร็จไปแล้วขั้นตอนหนึ่ง นี่ รอให้มันหมั่งเพิ่นแล้วเพิ่นสิลำอีกอันนี้บ่แกะออกบ่ใหม่นี่คือบ่งัดออกโลด
ยังถือหัว
ฮะ
ยังถือหัว
ยามถือหัวต้องขึ้นไปโต๊ะทั้งเทิงพู้นเนาะ เออตั้งแต่กีทาอันสีสะดวกได้
แม่
คันถ้าบ่งัดออกมันทาสีบ่สะดวกแก้วได้น่ะ ระวังเด้ ต้องสองคนได้
มี
โอ้ต้องเอาค้อนต่อยออก เด้ โอ้ งามเด้นี่ใบมันแห้งนี่ เด้
งาน
เริ่มแห้งแล้วเด้นี่ออกขาวๆออกครีมๆพี่น้อง สมมุติเลือกสีครีมมาใส่ ข้างนอกนี่เป็นสีฟ้าเทาเนาะออกสีฟ้าเทาพี่น้อง เอาไปคนละแบบเนาะทางเฮือนน้องไอเดียนี่สีเทาอ่อน สีควันบุหรี่อ่อนเฮือนน้องเข็มนี่เป็นเฮือนเป็นสีฟ้าเทาออกฟ้าๆแต่เทาๆเนาะ อ๋อสบายดีเด้อนั่งแย่งอยู่เนาะ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องหล่าน้องเหล่เพิ่นเฮ็ดนี่กัน ว่าสิลงภายนอกเลยวะนี่
โดย
โอ้น้องเหล่ใจฮ้อนอีหลีสิเอาแล้วมื้อนี้เลยว่าจักอันนี้ ถังสีนี่เก็บไว้ใส่ ไว้ใส่น้ำ ระวังได้มีดอีโต้
ดูบ่ได้ลงไป
ฮะ ภายในแล้วแล้ว มีแต่รออีกลำหนึ่งบ่น้องแหละ
โดย
มันแห้งจักหน่อยเนาะ
โดย
โอ้ มามื้ออื่นนี่
ถือว่าเก็บงาน
เก็บเลย
เก็บสี
เป็นจั่งใดคือนั่งแยงคักแท้ ดีใจบ่
โดย
<laughs> งามอยู่บ่ มักอยู่บ่สีทางในค่ะ
มัก งาม
สีครีมเพิ่นน่ะ โดย สีครีมอ่อน แม่เพิ่นว่า โดย มักออกครีมๆ แหละ ให้มันใส่กับสีอัน สีชมพูนะ
โดย
เฮาหมั่นทำความสะอาดมันก็สะอาดเองเนาะ
โดย นั่นแหละ
เบิ่งทางน้องแหล่เพิ่นกัน น้องแหล่ปาดเอาเลยบ่
โดย
งัดบ่ได้บ่
โดย
ระวังจะปาดนั่นได้ ปาดมือเจ้าของบ่ได้ได้ ทาสีบ่ได้ <laughs> ใส่เด้อ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้อันนี้
สีหยังแม่บุญ
สีฟ้าเทา
ฟ้าเทา
แม่น ลองดูบัดนี้ น้องแหล่เพิ่นสิคนนะ ถังน้อยแต่ราคาแพงเด้น้องแหล่
โดย ยินเมื่อกี้ โทรหาเมีย เรายังคุยกับภรรยาเราอยู่
เออ เพิ่นผสมมาให้เรียบร้อยได้น้องแหล่ คักบ่ อ่ะ สิให้ทางน้องแหล่เพิ่นลองโชว์สีมืออีก สีนี้มันสิงามส่ำใดพี่น้อง งามบ่
โดย
งามบ่น้องแหล่
โดย
นี่ สีฟ้าเทา โอ้ โอ้ น้องแหล่ทาสีงามเด้อ
น่ะ ย่องอีกแล้ว
เออ อีหลีเด้น่ะ งามเด้นี่ เรียบเลยนี่ นี่เห็นบ่ ฮู้เลยคันว่างามค่ะ คันทางามฮู้เลยนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เรียบเลยนี่ เห็นบ่ มันสิบ่เป็นจุดเป็นจุด น้องหล่าทาสีเพี้ยนเด้ พอจั่งได้เมียงาม นี่ โอ้ สีเพิ่นแบบมันเป็นสีอันถังน้อยแต่ราคาแพงน้องแหล่
โดย
เว้าง่ายๆ ก็คือหมากพริกขี้หนูแหล้วเนาะ หน่วยน้อยก็เผ็ดนะ
โดย
โอ้ นั่งแยงได้แม่น้องเข็มบ่ <laughs> เป็นจั่งใดความรู้สึกตอนนี้
ดีใจ
ดีใจ
โดย
ดีใจแฮง บ่จักความสิเว้าเลยบัดนี้
โดย ดีใจแฮง นั่งแยงเบิ่ง
นั่งแยงเลย โอ้ พอบ่เด้น้องแหล่เนาะ
โดย น่าสิพออยู่แม่
ถังหนึ่งบ่อันนี้
โดย ถังน้อย
ถังหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายแก้วเพิ่นว่าสองถังเป๊ะเลยว่าซั่น เพื่อนน้องไอเดียนี่สีเทาอ่อนพี่น้องเอ้ย หรือว่าสีควันบุหรี่เนาะ ออกเทาอ่อนๆ แต่ว่าสาวบุญมักสีนี้ ก็เลยเลือกเอาสีนี้ มักสีฟ้าเทาพี่น้อง จักเป็นหยังบุ สีเทาก็งามอยู่ แต่ว่าต้องให้มันเข้มกว่านั้นหน่อยนึง เฮือนน้องไอเดียมันสิจืดไป ว่าสาวบุญสิมักออกเข้มๆ จักหน่อย แต่สีเฮือนน้องไอเดียก็งามอยู่ มันคนละแบบ มันอยู่ที่มักไผมักมันเนาะน้องแหละเนาะ
โดย
คือตอนนี้ก็งาม
สีนี้มันสว่างดี
แม่น แต่มันก็บ่แม่นฟ้าแจ้งคือเฮือนอันน้องเยินได๋
โดย
แต่น้องเยินน่ะมันออกฟ้าแจ้ง นี่มันออกเทาๆ เงาๆ เด้นี่นะ
โดย
มื้อนี้ก็ฟ้าเป็นใจ มื้อนี้ฝนบ่ตก ให้ค่ำก่อนเด้อ บ่อยากสิเว้า <laughs> เนาะน้องแหล่ ให้ค่ำก่อน
ถ้าฝนตกนี่น้องเฮ็ดเวียกบ่ได้เลย
<laughs> บ่อยากเว้าตอนนี้ อยากให้สีแห้งก่อน เดี๋ยวเพิ่นสาบตีนมันนี่ บัดเลย เอาใส่สีหยังเด้มาตัดใส่นี่เนาะ โอ้ ทีแรกว่าอันสีอันฮองพื้นบ่ ย่านบ่พอน้องแหล่ สุดท้ายพอให้ โอ้ย สบายใจเลย
พอดีเป๊ะเลย
<laughs> เกือบ น้องแหล่ว่า โอ้ย ย่านแต่สีบ่พอเด้อ ว่าซั่น โอ้ เบิ่งสิเข้าไปเบิ่งด้านในก่อนบัดนี้ รอบสองบ่บัดนี้
แม่น
โอ้ มารอบสองเลยพี่น้องเอ้ย งานนี่สองคนเหมาอยู่พี่เลย เพิ่นสิเอาให้มันแล้วมื้อเดียวว่าซั่น นี่เพิ่นต้องทาทางในก่อน ว่ามื้ออื่นเพิ่นต้องมาติดอันกระเบื้องนี่ต้องมาติดทางในก่อน สีครีมอ่อนว่าซั่น
งามเนาะ
งามบ่
งาม
เวลามันแห้งแล้วมันงามเด้ มันบ่ขาวแฮงเด้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย กะบ่ติไผเนาะ ความมักแต่ละคนมันบ่คือกัน <laughs> ทางสาวบุญกะมักลายนี่เนาะ ก่อนสิซื้อกะคุยกันกับทางแม่โนคำสอนเพิ่นว่าสิเอาสีใดเนาะว่าซั่น กะปรึกษากันเนาะ สีครีมว่าซั่น เอาสีครีมอ่อนๆ ว่าซั่น สีเดียวกันกับเฮือนข่อยเด้นี่ช่างเอ้ย
นี่บ่
เฮือนข่อยกะสีนี่เลยอยู่ทางใน
งามสีครีม
มันยังติด ปูนบ่ บัดสิออกมาด้านนอกก่อน โอ้ เอ้า โอ้ ทางอ้ายสร้างเฮามาพอดี สบายดี
โอ้ยสบายดี
ถามว่าเบิ่งนู้นลูกน้องเฮ็ดนี่
ผ่านก็ผ่าน
ผ่านไว้ได้แก้ว เนี่ย รอบแรกแล้วเลยเด้
สีไข่เลย
สีครีมไอ้แก้วงามบ่
โอ้
เนี่ยมันบ่แพ้ตาเด้ สีครีม เนี่ย เพิ่นมาแต่เวียกเพิ่น
คือสีไข่เนาะ
<laughs> ฮะ ครีมกับไข่อันเดียวและครีมอ่อนๆ
เออ
มันแห้งแล้วมันสิออกเนี่ยมันสิออกแบบนั้นเด้มันแห้ง
เอ้าไม่หนึ่งผู้งานออก
อันนั้นแหละฮะว่าคืองัดออกต้องสองคนฮะว่า
เล็กเล่งมีอยู่นี่งานออกไหม
เอาเล็กแสลงวะ
เล็กเล่งมีอยู่นี่เลยเล็กเล่ง
เด็กแสลงงัดออกผู้หนึงจับผู้หนึงงัดบ่ หากันมาฮอดนี่บ่อ้าย
โดย
ระวังเด้ตีหน้าผากเจ้าของนี่นะ <laughs>
ว่ากูเยี่ยม
ง่อยเบิ่งเยี่ยมบ่
โอ้ตะลงล่างแล้วติดตั้งเอางานออกมา
เพิ่นสิงัดไม้ออก
มันจะผมงานได้มันเก็บสีงานออกเลย เก็บสีงานออก
โอ้ไปเก็บสีจะงัดออกให้ซะ เนี่ย ไปเบิ่งดูสีทั้งผู้ไอ้แก้วเป็นจังไดผ่านอยู่บ่งามอยู่บ่
นี่บ่สีเทาค่ะ
สีฟ้าเทา เป็นจังได เนี่ย
ครับเนาะ
โอ้ไวเดี๋ยวน้องเหล่ออกมาวันนี้แล้วเลย เป็นจังไดมาแต่เบิ่งงานบ้านโพนสิมบ่
โดย ไป
เมื่อยอยู่บ่
เบิ่งซื่อ
ไปเวียกเบิดมือไอ้แก้วก็ได้ <laughs>
FC บ่แซนให้ไปเบิ่ง
เออ
บ่แซนเป็น
เป็นเฮ็ดเฮือนบ่หรือว่าเฮ็ดหยังไง
ไปเบิ่งไป เฮ็ดแบบ ของรวมเป็นหอ เป็นหอมเหสักบ้าน
โอ้
ของรวมบ้าน
เป็นบ่อนรวมบ้านแบบนี้บ่
ของรวมบ้านตัวนี้
โอ้ห้องการแบบนี้ว่าจักไอ้แก้วบ่
บ่แม่นของการเป็นหอ
เป็นหอ
หอมเหสัก
โอ้แบบรวมแบบในบ้านในหยังพากันรวมแบบนี้บ่
โดย เป็นหอมเหสัก มเหสักของบ้าน
เฮ็ด โดย ຮັບບໍ່ ຮັບງານເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນໃຫ້ໄລ່ວັດຖຸໃຫ້ເພິ່ນຊື່ໆ ເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້າວ່າຊິຕົກລົງຈ້າງໃຜຈ້າງໃຜ ເພາະວ່າມັນມີການສ້າງບ້ານ ບ້ານເພິ່ນກໍໄລ່.
ໂອ້ ແບບວ່າເພິ່ນເອົາໃຫ້ອ້າຍໄປອັນ
ໄປໄລ່
ອັນນັ້ນເບິ່ງ ໄປໄລ່ເບິ່ງ
ໄລ່ເບິ່ງ ໄລ່ໄມ້ໄລ່ຕອກ ມັນຊິຄືກັນບໍ່ກັບຂອງບ້ານເພິ່ນໄລ່.
ອໍ ບາດນີ້ເພິ່ນວ່າມັນ
ເຄື່ອງ
ແຕ່ຍັງບໍ່ໄດ້ຄິດ ຍັງບໍ່ໄດ້ຕົກລົງວ່າຊິຈ້າງຜູ້ໃດ.
ໂດຍ ເພິ່ນຈະຮູ້ຈັກວ່າງົບຊິໃຊ້ເປືອງໝົດເທົ່າໃດ.
ໃຫຍ່ເຕີບບໍ່ອ້າຍ?
ໃຫຍ່ອະ. ມັນ 14 ຄູນ 15.
ປາດໂທ້ 4 ຄູນ 15 ບໍ່ສ່ຳຫໍແຈກພຸ້ນບໍ່?
ເກືອບພຸ້ນແຫຼະ
ເນາະ ສ່ຳວັດພຸ້ນແຫຼະເນາະ ສ່ຳຫໍແຈກ.
ໄລ່ໝົດ ລູກຕົກລູກຕິ່ງໄລ່ໝົດ ລູກຕິ່ງ ລູກກະໂຫຼກກະໂຫຼ ໄມ້ ອັນແນວມຸງ ສັງກະສີ ມັນຊິໝົດຈັກແຜ່ນ ມັນຊິໝົດ ໝົດງົບຈັກລ້ານ.
ລືມຕິດໄມ ຢາກເວົ້າເນາະ ຢາກຟັງນຳເພິ່ນ. ລວມງົບວ່າຊັ້ນຊະ
ລວມງົບ
ໄປລວບລວມງົບໃຫ້ເພິ່ນ.
ລວບລວມງົບ ແຕ່ໄດ້ໃຊ້ເວລາເລີຍ ແຕ່ທີ່ຈິງເພິ່ນຢາກຮັບຮູ້ມື້ນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຄິດ
ກໍ
ມັນຕ້ອງໄປນັ່ງຈົດນັ່ງແຕ້ມເດ້ເນາະ.
ມັນຄິດບໍ່ໄດ້ ມັນຫຼາຍຄົນ ມັນວຶ້ນ. ຄິດ
ຂອງແບບນີ້ເຮົາຕ້ອງມາຈົດເນາະ.
ບໍ່ຈັກເຖົ້າແກ່ ບໍ່ຈັກໃນໂຮມ ບໍ່ຈັກຕັ້ງ ມັນວຶ້ນແລ້ວ ບໍ່ຈັກໃຫ້ຄຳຕອບບໍ່ໄດ້ວ່າ ມີແຕ່ນັດເປັນມື້ໜ້າ.
ເຮົາຕ້ອງມານັ່ງຈົດນັ່ງແຕ້ມ ອັນເຮັດແບບນີ້ຕ້ອງໃຊ້ສະມາທິ.
ໂດຍ ວ່າຢາກຮູ້ດຽວນີ້ມັນບໍ່ໄດ້
ມັນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ມັນເຄື່ອນ ມັນ
ເຮົາຕ້ອງມາໄລ່ວ່າໄມ້ມັນຊິຈັກເສັ້ນເນາະ. ມັນຍັງຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ.
ຂຽນແບບຂຽນຫຍັງກໍບໍ່ງ່າຍ.
ແມ່ນໆ
ໃຫ້ຂຽນແບບ ແບບນັ້ນໃຫ້ໂລດ ຄົນວຶ້ນໆຢູ່.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້
ມັນກໍ່ຮອດບຸນເດືອນຫົກແລ້ວ.
<laughs> ປ້າ ປານນັ້ນບໍ່ ໄອ້ແກ້ວ?
ໂອ້ ມັນວຶ້ນ ຄົນເຂົາໂຊກັນ ຜູ້ນັ້ນກໍຈະເຮັດອັນນີ້ ຜູ້ນີ້ກໍຈະເຮັດອັນນັ້ນ.
ໂອ້ ແບບແຕ່ລະຄົນຄວາມຄິດບໍ່ຄືກັນ.
ໂດຍ ຄວາມຄິດບໍ່ຄືກັນ.
ເມື່ອຍບໍ່ແຫຼະມື້ນີ້?
ກໍເມື່ອຍຢູ່.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່?
ກິນ ເພິ່ນກໍຫຼັງຈາກຕົກເຄຍກັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພິ່ນກໍເຊີນໄປກິນເຂົ້າ. ຂອງພາເຮືອນແນວໂຮມເພິ່ນ.
ໂອ້ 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 ໂອ້
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ.
ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ວ່າ ໂດຍ ຊິເວົ້າແນວໃດ ຕ້ອງມານັ່ງຄິດເອງເນາະ ໂຕນີ້ຕ້ອງມານັ່ງຄິດເອົາເອງວ່າມັນມີເທົ່າໃດ ຈັ່ງຈົດລາຍການໃຫ້ເພິ່ນແບບນີ້ເອົາເນາະ.
ຈົດລາຍການໃຫ້.
ເອີ <laughs> ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍທາໄວເຕີບໄດ໋ແກ້ວເອີຍ. ດີແລ້ວມື້ນີ້ນະ ຝົນບໍ່ຕົກກໍຢ່າຟ້າວຕົກເດີ ໃຫ້ນ້ອງທາສີແລ້ວກ່ອນ.
ກໍມືດຢູ່ເດ້ລະ.
ຫືມ?
ກໍມືດຢູ່.
ມືດຢູ່ ຫາກໄຄກວ່າວານນີ້ຢູ່ ມື້ນີ້ນີ້ ເທິງຟ້າກະ ຈັກແລ້ວ ຟັງເບິ່ງມື້ແລງເນາະ.
ເບົາບາງແລ້ວ ມັນກໍເບົາບາງລົງ.
ຄັນວ່າມື້ແລງບໍ່ຕົກກໍຖືວ່າອັນນັ້ນແຫຼະ.
ເລີ່ມຊິລົດແລ້ວ ກໍຕົກເປັນຕົ້ນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕົກມາ
10 ກວ່າມື້ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນມານີ້.
ມັນຕົກ <laughs> ກະດັກກະດໍຫຼາຍກໍບໍ່ໄຫວແລ້ວ
ເນາະ. ຕາຍແລ້ວເນາະ ຄົນເນາະ ມັນເປັນໄຂ້ເປັນໜາວແລ້ວ ຄົນເຮົາກໍໄດ້.
ຂີ້ດິນມັນກໍເປື່ອຍເປັນນ້ຳໝົດແຫຼະ.
ແມ່ນ ຂີ້ດິນມັນຊິເປັນນ້ຳແລ້ວ ຄົນກໍຊິໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ຍ່າງໄດ້ກໍມີແຕ່ນ້ຳ.
<laughs>
ແລ້ວນ້ອງໄອເດຍສູງໆບໍ່ສູງກໍມີແຕ່ນ້ຳໄຫຼເລື່ອນຢູ່.
<laughs> ພາກັນມາກິນເຂົ້າແລງຢູ່ພີ້ເດີ. ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດກິນເຮັດຫຍັງຢູ່ພີ້ແຫຼະ ມັນມີຜູ້ເຮັດກິນແດ່ຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍໄດ້ ໂອ້ ມີແຕ່ອັນນີ້ໄດ້ສະອ້າຍ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາອອກງ່າຍບໍ່ ອັນນີ້ ບານປະຕັງປະຕູ?
ກະທາສີແລ້ວ ແລ້ວ ແລ້ວ.
ອໍ ທາສີແລ້ວ ແລ້ວກະຊິທາແບບອັນໂຕກັບປະຕູນີ້ ຊິທາສີກ່ອນບໍ່ ຈັ່ງເອົາຂຶ້ນ?
ຕ້ອງປັບກ່ອນ.
ຕ້ອງເຫຼົາ ຕ້ອງເອົາກົບເອົາຫຍັງມາຖາກກ່ອນແລ້ວບໍ່?
ກົບ ປັບຮຽບຮ້ອຍ ຈັ່ງຊິທາສີ.
ທາສີແລ້ວຈຶ່ງຊິເອົາເຂົ້າ.
ທາສີແລ້ວ.
ໂອ້ ຕົ້ນແບບນັ້ນມັນຊິງ່າຍກວ່າບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ຕາມສະດວກສະບາຍເນາະ ຕາມສະບາຍ ແບບຖະໜັດແບບໃດກໍແບບນັ້ນແຫຼະ ເຮົາຜູ້ເຮັດນີ້ບໍ່ຈັກ. <laughs> ເພິ່ນທາ ອັນນີ້ອອກຝ້າເທົາໆ ບໍ່ຝ້າຄືເຮືອນນ້ອງເຍີນເດ້ ເຮືອນນ້ອງເຍີນ ຝ້າຫຍັງກໍເພິ່ນເອີ້ນເຮືອນນ້ອງເຍີນ ຝ້າອອກທະເລບໍ່ ອອກຫຍັງ?
ຝ້າທະເລ.
ນີ້ຝ້າເທົາອັນນີ້.
ທະເລ.
ຊິໄປໃສຕໍ່ເຈົ້ານະບັດນີ້? ມາພັກຜ່ອນແລ້ວເນາະ ເມື່ອຍເນາະ ເບິດມື້ເນາະ.
ນ້ອງບົວກໍພັກຜ່ອນກ່ອນ ເມື່ອຍໄຫວລະ.
ມາແລ້ວບໍ່ແຕ່ເຮືອນນ້ອງໂບ? ຍັງ. ໂອ້ ເມື່ອຍກໍພັກຜ່ອນກ່ອນໄດ້ ຈັກໜ້ອຍບັດບໍ່ໄຫວກໍພັກກ່ອນ ມາແຕ່ທາງໄກມັນເມື່ອຍໄດ້ ໄປບ່ອນຄົນຫຼາຍເນາະ ມັນສາລະວົນຄືຫຍັງນີ້ ຍັງນັ້ນເພິ່ນ ໃຫ້ທາງອ້າຍພັກຜ່ອນເດີ ດຽວຊິເລາະໄປເບິ່ງທາງນ້ອງໆເພິ່ນທາສີກ່ອນ. ໂດຍ ຕາມສະບາຍເດີ.
ໂດຍ.
ອັນອ້າຍພຸດເພິ່ນກໍເມືອບ້ານເລີຍເນາະ.
ເມືອ ເມືອວານນີ້ໃຫ້ໄປໂຮງໝໍບໍ່ໄປ. ບໍ່ໄປຫາໝໍບໍ່ໄປ ບໍ່ໄປ ບໍ່ໄປ ບໍ່ຈັກແນວແກ້ໄຂແລ້ວ.
<laughs> ເພິ່ນກໍເລີຍຢາກເມືອພັກຜ່ອນເນາະ. ໂດຍ.
ສິດທິຂອງເພິ່ນເນາະ.
ເພິ່ນບໍ່ໄປ ລາວຢ້ານເຂັມບໍ່?
ກໍບໍ່ຮູ້.
ອັນທີ່ວ່າເງິນເຮົາໃຫ້ເຈົ້າ 500 ມື້ວານນີ້ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນວ່າໃຫ້ເຈົ້າໄວ້ໃຊ້ເລີຍ ໄວ້ຊື້ຫືຊື້ຢາກິນ ຢ້ານຍາມບໍ່ສະບາຍເພິ່ນນະ. ເພິ່ນວ່າໃຫ້ມອບໃຫ້ເລີຍວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນນະເນາະ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ <laughs> ເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າເຮົາໃຫ້ຕອນນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັບເພິ່ນເນາະ ເຮົາກໍເລີຍແບບໃຫ້ໄປເລີຍ ເລີຍເວົ້າໃຫ້ເພິ່ນຟັງ ເພິ່ນເລີຍ ໂອ້ຍ ໃຫ້ທາງອ້າຍແກ້ວເພິ່ນເລີຍຊະ ເພິ່ນວ່າ ໄປຊື້ຫືຊື້ຢາກິນ ຢ້ານວ່າຍາມບໍ່ສະບາຍມາ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນວ່ານັ້ນແຫຼະ. ດຽວເຮົາໄປທາງນັ້ນກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ
ໂດຍ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອອກຟ້າເທົາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເບິ່ງບັດຕອນແຫ້ງເນາະ ວ່າຊິອອກສີແບບໃດ. ຕອນນີ້ຍັງປຽກຢູ່. ທາງນ້ອງເຮົາກໍຊິມາທາງນີ້. ໂອ້ ເບິ່ງ ເຂົ້າໄປເບິ່ງດ້ານໃນອີກສາກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້. ພີ້ ຈ້ະ ໂອ້ ເລີ່ມແຫ້ງແລ້ວ ອອກງາມແລ້ວເດ້ນ້ອງເຫຼເອີຍ ບາດນີ້.
ໂດຍ.
ເດ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ໂອ້ ໃສ່ເບິ່ງສີເພິ່ນກ່ອນນີ້. ນີ້ ມັນລຳເບິດພໍດີເປະເລີຍນີ້ ເຫຼືອເທົ່ານີ້ແລ້ວວ່າ.
ໂດຍ.
ເອີຍ ເປະເລີຍ ເປະເລີຍ. ເອີ ພໍດີເປະເລີຍ. ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ້ ທາງນີ້ ມີແຕ່ເກັບດ້ານໃນພີ້. ພີ້ ເດີ ງາມແລ້ວບາດນີ້. ອອກມາເບິ່ງທາງດ້ານນອກອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງອ້າຍແກ້ວເພິ່ນກໍກັບມາແລ້ວວ່າຊັ້ນ ກັບມາເມື່ອຍໆວ່າຊັ້ນ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວມື້ນີ້ແຫຼະນ້ອງເຫຼເຮັດ. <laughs> ລູກເພິ່ນຂັບລົດບໍ່ນ້ອງເຫຼ?
ອໍ ມຶງບໍ່ຢ້ານນະ ພໍ່ມຶງບໍ່ຮ້າຍ ມຶງບໍ່ຮ້າຍ ມຶງບໍ່ລະ ລາວຮ້າຍ ລາວມັກໄວກວ່າພໍ່ເຮົາ.
ລະວັງເດ້. ເອີ ຄືຄັກເນາະນ້ອງເຫຼ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າທາຄືງ່າຍແທ້.
ມັນທາຂຶ້ນງ່າຍ. ສີມັນຕັດກັນໄດ້ແມ່ບຸນ.
ບໍ່?
ໂດຍ. ຖ້າຄືສີຄຣີມກັບສີຂາວມັນສີຕັດກັນບໍ່ຄັກປານໃດແມ່ນ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ. ແລ້ວມັນກໍຊິເບິ່ງຄືວ່າ ເອີ ຍັງບໍ່ເຂົ້າກັນ.
ແບບອັນນີ້ເຮົາທາໄປ ເຮົາເຫັນແລ້ວເຮົາກໍລຳໄປ ມັນກໍເລີຍແບບລະອຽດໄປເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງ່າຍ.
ນີ້ນ້ອງແຫຼທາກະ ມັນກະງ່າຍ ເພາະວ່າມັນຮູ້ວ່າບ່ອນໃດຖືກ ບ່ອນໃດບໍ່ຖືກ.
ແບບເຮົາເຫັນເນາະ.
ໂດຍ.
โอ้ย สิเລາະເບິ່ງລອບໆກ່ອນບາດນີ້ ນ້ອງເພິ່ນທາໃກ້ຊິອັນນັ້ນແລ້ວແຫຼະເນາະ. ລຳແລກເດ້ນີ້ ລອບແລກແຫກໝານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຊິຄຶ້ມໆແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ ເພາະວ່ານີ້ມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຫ້ງ. ໂອ້ ດ້ານໃນກໍຊິແລ້ວແຫຼະ ທາແປັບດຽວ. ນີ້ ພຸ້ນດຳມາອີກກໍໄດ້ ວ່າຊິລອດບໍ່ມື້ນີ້ <laughs> ຊິລອດຢູ່ບໍ່ເດ້ ດຳມາອີກແລ້ວ. ນີ້ ຄືເມື່ອຄືນນີ້ຕົກແຮງຈົນໄຟນະດັບຕະຫຼອດຢູ່ບ້ານເຮົານະ.
ຄືນແຮງແຕ່ຄືນເນາະ.
ແຮງໄອ້ແກ້ວ ແຮງເມື່ອຄືນນີ້.
ແຮງກໍລະ
ມັນຍັງໃບໄຜ່ມາແຕ່ໃສນີ້? ໂອ້ ແບບຝົນມັນແຮງເນາະ. ບໍ່ອອກແລ້ວ ຄັນມັນບໍ່ແດດ. ຕົກແຮງອີ່ຫຼີເມື່ອຄືນນີ້ຫະ. ພີ່ເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າແລງນະ ສຸກງ່າຍຢູ່ບໍ່ມວຍນີ້?
ໂດຍ.
ສຸກງ່າຍຢູ່ເດ້. ຊິກັບສາກ່ອນ ບັດນີ້ຄ່ຳແລ້ວ ແກ້ວເອີຍ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຊິມາພໍ້ກັນໃໝ່ອີກ. ໄວເຕີບນ້ອງເພິ່ນທາສີກໍໄດ້ ເພາະວ່າມັນແດດເນາະ ກໍເລີຍໄວ.
ໂດຍ.
ຕົກຊ້າເນາະ.
ແມ່ນ ເພື່ອວ່າແລງມັນຕົກ ວ່າແລງນີ້ມັນແຫ້ງແລ້ວ. <laughs> ແມ່ນຢູ່ເນາະ. ກັບກ່ອນເດີ ວັນນີ້ແມ່ນ້ອງເຂັມເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ້ກັນພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນຈັ່ງຊິມາໃໝ່ ວ່າເພິ່ນຊິນັ້ນບໍ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ທາງນ້ອງແຫຼ້ເພິ່ນທາດ້ານນອກກະສົງໄສຊິແລ້ວໃນອັນນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍໄດ້ ບຸນກະຊິລາພີ່ລານ້ອງໄປສາກ່ອນຄລິບນີ້ເນາະ. ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ FC ທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ຖ້າວ່າເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສຸຂຸສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນເດີ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແດ່ຕາມເກົ່າຕາມເຄີຍ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ໄປເບິດສຸຂຸສຸຄົນທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປສາກ່ອນ ມື້ອື່ນຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ. ກັບເດີນ້ອງແຫຼ້ເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.